ครับผมกับสวัสดีครับผมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับบ่ว่าสิเป็นอยู่ทางอิสราเอลหรือว่าอยู่ทางประเทศไทยนะครับณตอนนี้นะครับพี่น้องโอ้เบิ่งข่าวมาติดตามข่าวมาตั้งแต่มื้อเช้าแล้วครับ มื้อนี้นะครับผมนั่งอัดคลิปอยู่วันที่นะครับ ผมนั่งอัดคลิปอยู่นี่วันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่7ตุลาคมพ.ศ. 2566เนาะพี่น้องเนาะโอ้เหตุการณ์มื้อนี้ครับพี่น้องหดหู่ใจอย่างแรงเลยครับ ตื่นเช้าขึ้นมาย่างไปเล่นนำอ้ายเขาเจ้าอยู่แคมป์ข้างๆว่าโตรู้ข่าวไปว่าซั่นว่าเอ้า ข่าวอิหยังล่ะพี่ว่าซั่น ตอนนี้คนไทยนะครับอยู่ในประเทศอิสราเอลนะครับ เกิด สงครามนะครับคือว่าพวกกลุ่มก่อการร้ายนี่ได้บุกเข้ามายังประเทศอิสราเอลนะครับแล้วก็ได้ใช้ปืนนะครับอาวุธปืนหรือว่าพวก ยิงระเบิดยิงอิหยังเข้ามาจั่งซี้มีคนไทยเสียชีวิตนะครับก็บ่ทราบจำนวนที่แน่ชัดนะครับ ได้ยินแต่หมู่อ้ายเขาเจ้าบอกว่า คนไทยนี่ที่น่าสิเสียชีวิตนี่ประมาณ6คนนะครับที่ตายอยู่นี่6คน แล้วก็สิ่งที่น่าเศร้าใจไปกว่านั้นนะครับมีอ้ายเพิ่น ได้ส่งรูปมาให้ผมว่า โตรู้บ่นี่ว่าซั่นว่าบักอาดถูกจับว่าซั่นว่าเอ้า อาดใดซั่นดอกผมก็ถามว่าอาดใดซั่นเพิ่นเลยส่งภาพมาให้ผม เลยส่งภาพมาให้ผมเบิ่งผมก็เข้าไปเบิ่งปึ๊บเนี่ยโอ้ บ่น่าเชื่อเลยนะครับคนที่ชื่ออาร์ตนี่เป็นนักกีฬาตะกร้อนะครับนักกีฬาตะกร้อเป็นคนจังหวัดอุดรนะครับผมรู้แค่ส่ำนี้แล้วผมก็เคยเห็นแกนะ ผมไปเตะตะกร้อนี่ผมเห็นแกอยู่เนาะไอ้อาร์ตนี่ แกถูกจับครับคงสิบ่แม่นไอ้ จัดฉากขึ้นมาเนาะจากกันภาพที่ผมเบิ่งน่ะน่าสิเป็นเรื่องจริงนะครับน่าสิเป็นเรื่องจริง เว้าอยู่นี่ก็สั่นไปคือกันนะครับ นั่ง อัดคลิปอยู่นี่ก็ โอ้ยขอจั่งใดก็ขอให้พี่น้องแรงงานไทยปลอดภัยซุผู้ซุคนนะครับเด้อก็เป็นห่วงก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ความเป็นห่วงก็เป็นห่วงอยู่แต่ก็บ่รู้จักสิว่าจั่งใดนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ทางได้ยินเขาเจ้าว่า แถวฉนวนกาซานะครับแถวฉนวนกาซา มันบุกเข้ามานี่ <coughs> ได้ยินอ้ายเขาเจ้าว่ามันขุดหลุมว่าซั่นว่า ขุดหลุมลอดใต้ประเทศขึ้นมาว่าซั่นเอ้า จั่งซี้ก็มี ขุดหลุมลอดใต้ประเทศขึ้นมา ขับรถกระบะไล่กราดยิงคนครับไล่กราดยิงคนผู้แบบว่าผู้ใดพ้อผู้ใดนี่บ่ว่าสิเป็นคนไทยคนยิวนะมันยิงมันกราดเบิดเลยนะ คือมุกก่อการร้ายนี่ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่มันเข้ามาเนาะมันขี่อั่นอิหยังก็เขาเอิ้นพารามอเตอร์บ่ อันที่มันเป็นมันสิมีร่มอยู่ข้างเทิงนะครับมันสิมีร่มอยู่ข้างเทิงแล้วมีมอเตอร์อยู่ข้างหลังน่ะมันขี่ อั่นผ่านไอ้อิหยังก็กำแพงเข้ามาเนาะ ขี่ผ่านเข้ามาแล้วมันใช้ปืนกราดยิงคนที่อยู่ไอ้เทิงตึกเทิงหยังจั่งซี้นะหมู่ ที่เขาเจ้าอยู่ดาดฟ้าจั่งซี้คำว่าเห็นคนนี่มันใส่เลยว่าซั่นไปโอ้ เป็นตาย้านแรงพี่น้อง เหตุการณ์ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับก็บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดก็รอติดตามเบิ่งข่าวอยู่ตั้งแต่มื้อเช้าพู้นล่ะผมก็เบิ่งข่าว จนเมื่อกี้นี่นะครับ สดๆ ร้อนๆ เลย เมื่อกี้นี่ นายจ้างผมมาบอกว่า มื้ออื่นเนี่ย อาจสิบ่ได้ไปทำงานเด้อ ว่าซั่นว่า ลาวว่าอาจจะ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์มันบ่สงบ ลาวสิบ่ให้ออกจากแคมป์ว่าซั่น สิให้หยุดงานมื้อหนึ่ง <coughs> ลาวมาบอกเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ขนาดผมอยู่ทางภาคเหนือของอิสราเอลนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ทางภาคใต้ของอิสราเอล ผมอยู่ทางภาคเหนือนี่ ผมก็เฝ้าติดตามข่าวอยู่นะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้คนไทยปลอดภัยนะครับ ขอให้คนไทยปลอดภัย อันนี้สิ่งที่สำคัญนี่ผม อันนี้อีหลี ผมแปลกใจนะครับ ผมแปลกใจ สิ่งที่ผมแปลกใจเนี่ยก็คือ ผมเข้าไปเบิ่งในเพจของ TAC ของกรมแรงงานนะ <coughs> เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่พวกท่านเฮ็ดอิหยังอยู่ พวกท่านคือบ่ออกมาประกาศให้คนไทยได้ฮู้แหน่นะครับ ว่าเหตุการณ์มันเป็นจั่งใดว่าซั่นเถาะ แสดงความห่วงใยคนไทยที่เดินทางมาทำงานอยู่ประเทศอิสราเอลเนี่ย ผมเข้าไปเบิ่งของเพจกรมแรงงานนี่ บ่มีการเคลื่อนไหวอิหยังออกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับ ผมก็อยากสิให้ออกมาเว้าอิหยังแหน่จักหน่อย ให้กำลังใจคนไทยอิหยังแหน่จักหน่อย จั่งซี้นะ อันนี้บ่มีเลยนะครับ เงียบกริบเลย บ่มีอิหยัง มีแต่คนไทย ตอนนี้เขากำลังช่วยเหลือกันเองอยู่ในประเทศอิสราเอลนะครับ ผมก็บ่รู้ว่าทางกรมแรงงานเพิ่นสิดำเนินการจั่งใดหั้นนะ ก็ต้องรอติดตามต่อไปครับ ต้องรอติดตามต่อไป ผมก็ถ้าฟังข่าวอยู่นะครับเนาะ ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องมานะครับ แต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีอิหยังคืบหน้า หรือว่าประเด็นใดที่พอสิออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะเนาะ ผมก็สิออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังในครั้งหน้าต่อไปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ก็จั่งใดก็ดูแลตัวเจ้าของดีๆ นะครับเด้อ คนไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอล ณ ตอนนี้นะครับ คงสิฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ